ซีรีส์มงคลชัย 8 ประการ ชนะได้ด้วยพุทธธรรม ตอนที่ 5 ชนะนางจิญจมานวิกาด้วยสัจจะ เมื่อความจริงถูกบิดเบือน คุณจะยืนหยัดได้อย่างไร เรามาถึงมงคลชัยครั้งที่ 5 ชัยชนะที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ความจริงนั้นมีพลังมหาศาล พลังที่จะเปิดเผยทุกการโกหก และสยบทุกการใส่ร้ายป้ายสีได้ในที่สุด บทสวด กัตตวานะ กัตถมุทรัง อิวะคัพพินียา จินจายะ ทุตถวจนัง ชยกายะมัชเฉ สันเตนะ โสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชาสา ภวตุเต ชยมังคลานิ แปลความหมายคร่าวๆ พระจอมมุนีทรงชนะคำกล่าวร้ายของนางจิญจมานวิกา ซึ่งผูกท่อนไม้ที่ท้องทำเหมือนคนมีครรภ์ในท่ามกลางหมู่ชน ด้วยวิธีที่ทรงสงบระงับ ด้วยเดชแห่งชัยชนะนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน เปิดม่านตำนานชัยชนะ ในยุคสมัยพุทธกาลหลังจากพระพุทธองค์ทรงเผยแผ่พระธรรมจนเป็นที่เคารพและศรัทธาของผู้คนมากมาย แต่ก็มีบางกลุ่มที่รู้สึกไม่พอใจ โดยเฉพาะนักบวชนอกศาสนาที่เริ่มเสื่อมลาภสักการะ พวกเขาจึงคิดแผนชั่วร้ายเพื่อทำลายชื่อเสียงของพระพุทธองค์ พวกเขาใช้นางจิญจามานวิกา สตรีผู้ฉลาดแกมโกงให้เป็นเครื่องมือ แผนการของนางคือ แกล้งทำเป็นว่าตั้งครรภ์กับพระพุทธองค์ เพื่อสร้างความเสื่อมเสียให้แก่พระองค์และพระธรรม นางจิญจามานวิกาเริ่มแผนการด้วยการแกล้งเดินผ่านวัดเชตวันอยู่บ่อยๆ ในยามที่ผู้คนมากมายกลับจากฝั่งธรรม เมื่อเวลาผ่านไป นางก็ผูกท่อนไม้กลมๆไว้ที่ท้อง ทำทีว่าท้องโตขึ้นเรื่อยๆ สร้างเรื่องราวเท็จว่า บุตรในครรภ์นี้คือบุตรของพระสมณะโคดม วันหนึ่ง นางเดินเข้าไปในวัดเชตวัน ในขณะที่พระพุทธองค์กำลังทรงแสดงธรรมโปรดพุทธบริษัทจำนวนมาก นางขึ้นไปยืนต่อหน้าพระองค์ แล้วตะโกนกล่าวร้ายด้วยเสียงอันดัง พระสมณะโคดม ท่านเอาแต่แสดงธรรมให้ผู้คนฟัง แต่ท่านไม่ดูแลบุตรในครรภ์ของท่านเลยหรือ ข้าลำบากเลี้ยงดูบุตรของเราตามลำพังมานานแล้วนะ คำกล่าวร้ายนี้สร้างความตกใจและสับสนแก่พุทธบริษัทอย่างยิ่ง บางคนเริ่มสงสัย บางคนเริ่มหวั่นไหว ศรัทธาของผู้คนเริ่มสั่นคลอน บรรยากาศเต็มไปด้วยความไม่พอใจและเสียงกระซิบกระซาบ ในท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนั้น พระพุทธองค์ทรงประทับนิ่งสงบ ดุจภูผา ไม่แสดงอาการตกใจ โกรธเคือง หรือตอบโต้ด้วยความรุนแรงใดๆเลย ทรงวางพระทัยเป็นกลาง และทรงรับรู้ว่า ความจริงย่อมเปิดเผยตัวเอง แล้วในเวลานั้นเอง ด้วยอานุภาพแห่งพระสัจจะบารมีของพระพุทธองค์ เทวดาที่สถิตอยู่ใกล้ๆ ทนไม่ได้กับการกระทำของนางจินจา จึงได้เนรมิตตัวเป็นหนูตัวเล็กๆ แอบไปกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้ที่ท้องของนาง ทันใดนั้น เชือกที่ผูกท่อนไม้ก็ขาดสะบั้นลง ท่อนไม้กลมๆที่นางผูกไว้ที่ท้องก็หลุดร่วงลงมาที่พื้นดิน เสียงดังสนั่น ความจริงทุกอย่างถูกเปิดเผยต่อหน้าพุทธบริษัท นางจินจามานวิกาถูกจับได้ว่าโกหก ผู้คนต่างโห่ร้องด้วยความไม่พอใจและไล่นางออกไปจากที่นั่น นี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครั้งที่5ของพระพุทธองค์ ชัยชนะที่ไม่ได้ใช้กำลังหรือโต้ตอบด้วยคำพูดรุนแรง แต่ใช้สัจจะบารมี คือพลังแห่งความจริงอันบริสุทธิ์ที่สามารถทำลายคำโกหกและเปิดเผยทุกสิ่งได้อย่างหมดจด สะท้อนใจในวันนี้ เรื่องราวของนางจินจมานวิกา อาจดูเป็นเรื่องในอดีต แต่ในโลกของเราวันนี้ เราก็ยังคงต้องเผชิญหน้ากับจินจมานวิกาในรูปแบบต่างกันไป อาจเป็นข่าวปลอม Fake News ที่สร้างความเข้าใจผิด การใส่ร้ายป้ายสีเพื่อทำลายชื่อเสียงคู่แข่ง หรือแม้แต่คำโกหกเล็กๆน้อยๆ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ ลองจินตนาการถึงสถานการณ์เหล่านี้ดูสิครับ สถานการณ์ที่ 1 ในสังคมออนไลน์ คุณเห็นข่าวสารหรือข้อมูลที่บิดเบือนความจริงอย่างร้ายแรง มีการตัดต่อภาพหรือเสียงเพื่อใส่ร้ายบุคคลหรือองค์กรที่คุณรู้จัก หรือคุณอาจตกเป็นเหยื่อของการถูกนินทา ใส่ร้ายจากกลุ่มคนที่ไม่หวังดี คุณรู้สึกโกรธแค้นและอยากจะโต้กลับด้วยวิธีเดียวกัน สถานการณ์ที่2ในการทำงาน คุณอาจพบว่ามีคนบางคนบิดเบือนข้อมูล ปกปิดความจริง หรือโกหก เพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ หรือเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่ตนเองก่อขึ้น สถานการณ์นี้ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด และอาจจะเลือกที่ใช้การโกหกเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้สถานการณ์คลี่คลาย สถานการณ์ที่ 3 ในชีวิตส่วนตัว บางครั้งคุณอาจเผชิญกับสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าความจริงนั้นเจ็บปวด หรือการโกหกอาจจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น คุณจึงเลือกที่จะพูดความจริงไม่ครบ หรือบิดเบือนบางส่วน เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หรือเพื่อรักษาความสัมพันธ์ แต่ในใจลึกๆ คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ในทุกสถานการณ์เหล่านี้ คุณมีทางเลือก คุณจะยอมจำนนต่อคำโกหกและข่าวปลอม คุณจะปล่อยให้มันบ่อนทำลายความจริง หรือคุณจะเลือกใช้สัจจะบารมีแบบที่พระพุทธองค์ทรงใช้ สัจจะ คือความจริง ไม่ใช่แค่การไม่พูดโกหก แต่คือการยืนหยัดในความถูกต้อง ความซื่อตรง และความจริงใจ ในทุกการกระทำและทุกคำพูด การมีสัจจะจะช่วยให้คุณ สร้างความน่าเชื่อถือ เมื่อคุณเป็นคนพูดความจริงเสมอ ผู้คนจะเชื่อถือและไว้วางใจคุณ ปลดปล่อยตัวเองจากความกังวล การไม่ต้องคอยจดจำคำโกหก หรือระแวงว่าความจริงจะถูกเปิดเผย จะทำให้จิตใจคุณสงบ เปิดเผยความจริง แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนความจริงจะถูกกลับฝัง แต่พลังแห่งสัจจะย่อมจะปรากฏขึ้นเสมอในเวลาที่เหมาะสม คุณจะได้เห็นว่า การยืนหยัดในความจริง การไม่บิดเบือนสิ่งใด ๆ และการมีความซื่อตรง จะเป็นพลังที่สามารถทำลายคำโกหก การใส่ร้ายและความไม่ถูกต้องทุกรูปแบบได้อย่างหมดจด ความจริงนั้นอาจจะใช้เวลา แต่เมื่อมันปรากฏ มันจะมั่นคงและทรงพลังเสมอ ชัยชนะอยู่ในมือคุณ เราได้เรียนรู้จากชัยชนะเหนือนางจิญจมานวิกาแล้วว่า สัจจะบารมีคือพลังที่จะเปิดเผยทุกการโกหก ไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับการใส่ร้ายป้ายสี ข่าวปลอม หรือการล่อลวงในรูปแบบใด การเลือกที่จะยืนหยัดในความจริง และมีความซื่อตรง จะนำพาคุณไปสู่ชัยชนะและความสงบสุขเสมอ เคล็ดลับสำหรับคุณในวันนี้ พูดความจริงเสมอ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก ตรวจสอบข้อมูลก่อนเชื่อหรือส่งต่อ ในยุคที่ข่าวสารหลั่งไหลมามาก ให้มีสติและใช้ปัญญาในการคัดกรอง เป็นคนที่น่าเชื่อถือ สร้างความไว้วางใจให้กับคนรอบข้างด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ เชื่อมั่นในพลังของความจริง แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนมืดมิด ให้รู้ว่าความจริงย่อมชนะเสมอ จงจำไว้ว่า การโกหกเป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำที่กัดกร่อนความเชื่อใจ ส่วนความจริงคือแสงสว่างที่นำทางไปสู่ความชัดเจน แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสงบ โปร่งใส และความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปพบกับชัยชนะครั้งที่ 6 ของพระพุทธองค์ ที่ทรงเอาชนะสัจจะนิครนถะด้วยปัญญาบารมี และคุณจะได้เรียนรู้ว่า การใช้เหตุผลและสติปัญญาจะช่วยให้คุณเอาชนะความเชื่อผิดๆหรือทิฏฐิมานะในโลกยุคปัจจุบันได้อย่างไม่พลาด แม้แต่ตอนเดียว กดติดตามและเตรียมพร้อมรับพลังแห่งพุทธธรรมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้น